เย็นไว้ลูกพี่
เปรี้ยกันเบ็ด
อย่าได้
ดูสายหมอด้วยนะ ดูสายหมอด้วยนะพี่
ดีเลย
เดินมาตรงกลาง
อย่าไปก้าวเกเลย
ใจเย็นๆ นะ ลูกพี่ ป้าพาไปด้านตรงกลางก็ได้
เอา คอ คอ คอ
เอาคอมาเลยก็ได้
ลูกจะเป็น
วิธีเรียกเลย
ก็ไปกับมอง
บ่มาอ่ะดู
ตัวนี้ ลุด ยุ่งงามลาเลยนะ
บ่มา
ย้อย วิ่งวิ่งวิ่งเลย
ไปเลยตกลง
เจ้าตกลง เอาละ เจ้า เจ้า ต้องรู้เรื่อง
ต้องรู้เรื่องเลย
เอ้ย ได้
อย่าปล่อยก่อน อย่าปล่อยก่อน
รอยยี
เอา ถั่วก็ถั่ว
แต่อันนั้นเบื่อก็ไปติดผู้เกียบนี่
แกมา
ไม่รู้เลย ฝากเล่นมาหรอก นึกของเคยร้าน
ของมันกัน
ไม่ของ
นั่นเลยมือของตัวเด็กเดียวนี่วะลิ ครับ อ้น ครับ อ้น
ไม่ใช่ รอลาย
นุ่งข้าวกันไป
มาไอ้ตายตื้อกลองกันอยู่
เอา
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 ขึ้นเลย
ไปสิ ทำเลย
อ๋อ นั่นนี่แหละ เอาเลย โคตรเกี้ยว โคตรเกี้ยว ว่างเลยสิ สิ โจรมา
จอนี่
อ๋อ ได้ จอได้อยู่ โอ้ สวยอยู่
ย่อ สวยอยู่
สวยอยู่ มีเกมอยู่ สวยอยู่
ไซส์เดียวกันเลย
เอา อีเดียวเลยหลุดนี่ กาย กาย กายเจ้ามันไม่เละนะ กายเอาไม่งัดนะ กีตาร์ช่วง
ลวง ลวง
น้องไม่ตัดเล่นด้วยที่
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อีว่าหลุดแล้ว ก้นปลดแล้วทีนี้ปลดได้ไหม
ปลดได้ โอ้ มันจะมันยายกัน
<laughs> โชว์วิชาเลย แพะ แพะ
เหยื่ออะไร เหยื่อหมึก เหยื่อปลา
หมึกบอง หมึกบอง
หมึกข้ามเรือ